สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณคุณามิ่งขวัญพ่วงกองนะ เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ของโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช.ค่ะ เดือนนี้นะคะ คุณครูน้ำก็จะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหา เกี่ยวกับการบวกและการลบของจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 เช่นเคยค่ะ แต่วันนี้ลักษณะโจทย์จะแตกต่างกับ 3 วันที่เราเรียนผ่านกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้โจทย์จะมีลักษณะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะของโจทย์ในวันนี้นะคะ โจทย์จะกำหนดค่าของเหตุการณ์ หรือสิ่งของ2สิ่ง หรือสถานการณ์2สถานการณ์มาให้นะคะ และจะบอกค่าเพียงแค่1สถานการณ์มาให้ อยากทราบว่าโจทย์จะให้เราหาค่าของสถานการณ์อีก1สถานการณ์ที่เรายังไม่ทราบค่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูจะพาเราไปทำโจทย์ปัญหาในแบบฝึกหัดหน้าที่ 58 ถึงหน้าที่ 60 ค่ะ ให้นักเรียนเตรียมมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 นะคะ จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 58 เป็นข้อที่ 1 นะคะ ขุนเปิดบัญชีฝากออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน 18,550 บาท เมื่อครบ 10 ปี ขุนปิดบัญชีธนาคารได้เงิน 24,005 บาท ขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาทนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์เนี่ยถามอะไร ข้อนี้โจทย์ถามว่าขุนได้เงินเพิ่มมาอีกกี่บาทนะคะ ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แบ่งออกเป็น2ข้อเช่นเดิมนะคะ ข้อที่1ที่โจทย์กำหนดให้คือ ขุนเปิดบัญชีธนาคารออมทรัพย์กับธนาคารออมสินได้เงิน 10,000 ตอนฝากนะคะ มีเงิน 18,550 บาท ต่อไปข้อที่2ที่โจทย์กำหนดให้คือเมื่อครบ 10 ปีแล้ว เขาได้ไปปิดบัญชีได้เงิน 24,005 บาทนะคะ เรามาดูนะคะในการวิเคราะห์โจทย์ โจทย์บอกเหตุการณ์เรามาแล้วนะคะ เหตุการณ์2สถานการณ์ที่เขาให้มาก็คือว่าเมื่อครบ 10 ปีนะคะ เมื่อครบ 10 ปีขุนเนี่ยเขาได้เงินมา 24,050 บาท เจ้า 24,050 บาทจะแบ่งออกเป็นเงิน2ประเภทคือ 1 เป็นเงินฝากนะคะ เป็นเงินฝากที่เขาฝากไว้ตั้งแต่เริ่มต้น 18,550 บาท และสิ่งที่2ก็คือเงินเพิ่ม เงินเพิ่มหมายถึงอาจจะเป็นดอกเบี้ยนะคะที่เขาได้ เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะใช้การลบในการแก้ปัญหาเพื่อหาว่าเขาได้เงินเพิ่มมาเท่าไหร่ เราอยากรู้เพียงหนึ่งสิ่งของ1อย่างหรือเหตุการณ์1อย่างนะคะ เราเอามันมาลบกันค่ะข้อนี้ เดี๋ยวเราไปเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ในส่วนของประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อกี้คุณน้ำบอกแล้วว่าเราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบนะคะ เรามาดูกันเลยว่าถ้าเป็นการลบเราจะต้องนำเลขมากตั้งก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ 20,405 บาท ลบด้วย 18,550 บาท เท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยม นะคะ มาดูในส่วนของวิธีทำจากการตรวจงานที่ผ่านมานะคะ นักเรียนบางคนจะเขียนแค่ตัวเลขแสดงวิธีทำมา ซึ่งมันก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ แต่มันยังไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูและทบทวนไปด้วยกันนะคะว่าการแสดงวิธีทำเนี่ยจะต้องทำอย่างไร เรามาดูเลยนะคะ เริ่มวิธีทำ เราบอกแล้วว่าการแสดงวิธีทำจะต้องแสดงตามประโยคสัญลักษณ์ เมื่อประโยคสัญลักษณ์ของเราเริ่มที่ 20,405 บาท เราก็ไปเอาประโยคที่มีเลข 20,405 บาทมาเขียนเป็นบรรทัดที่ 1 เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนกันเลยค่ะ เมื่อ ครบ 10 ปี ขุน ปิด บัญชี ได้เงิน 20,405 บาท นะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ลบด้วย 18,550 เราก็ไปเอาบรรทัดแรกมาเขียนเลย ขุน เปิด บัญชี ฝากออมทรัพย์ กับธนาคาร ออมสิน ตอนตั้งเลขเราจะต้องตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ 18,550 บาท เสร็จแล้วบรรทัดที่ 2 ส่วนบรรทัดที่ 3 ให้ใส่สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามคืออยู่ตรงนี้ที่คุณน้ำวงกลมนะคะ โจทย์ถามก็คือ ขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาท ได้เงินเพิ่มมา แล้วก็ใส่บาทรอไว้ก่อน กี่ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะเรากำลังจะหาคำตอบ เรามาลบเลขกันเลยค่ะ ใส่เครื่องหมายลบด้วยเนาะ 5 ลบ 0 นะคะ เอาหลักหน่วยลบก่อนเนาะ 5 ลบ 0 ได้ 5 0 ลบ 5 ไม่ได้ เราต้องยืมหลักร้อยมา เหลือ 3 จาก 0 ก็กลายเป็น 10 10 เอาออก 5 เหลือ 5 ในหลักร้อยนะคะ มันจะเป็น 3 ลบ 5 ซึ่ง 3 ลบ 5 ไม่ได้นะคะ เราต้องไปยืมหลักพันมา แต่หลักพันของเราเนี่ย มันเป็น 0 เราก็ต้องไปยืมต่อ ตรงนี้ก็กลายเป็น 10 นะคะ และพอเป็น 10 ปุ๊บ เอา 3 จะต้องยืม จะต้องเหลือแค่ 9 จาก 3 ก็จะกลายเป็น 13 นะคะ เอา 13 ลบออก 5 เหลือ 8 9 หลักพันนะคะ 9 ลบ 8 เหลือ 1 นะคะ เพราะฉะนั้น 1 ลบ 1 ในหลักหมื่นเหลือ 0 คุณน้ำไม่ใส่นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย ต่อไปเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขุนจะได้เงินเพิ่มมาอีก 1,855 บาทนะคะ ตอบค่ะ ขุน ได้เงิน เพิ่มมาเปลี่ยนจากเลขอาราบิกให้เป็นเลขไทยนะคะ 55 บาท เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ต่อไปนะคะ ครูน้ำจะพาทำแบบฝึกหัดข้อที่ 3 นะคะ ในหน้า 59 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่ 3 บอกว่า เมื่อวานนี้กับวันนี้ พนักงานขายตั๋วภาพยนตร์ได้ทั้งหมด 21,852 ใบ ถ้าวันนี้ขายตั๋วภาพยนตร์ได้ 9,374 ใบ เมื่อวานนี้พนักงานขายตั๋วได้กี่ใบ ข้อนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะ ข้อนี้เป็นสถานการณ์ของการขายตั๋วของพนักงานเนาะ โจทย์ถามว่าเมื่อวานนี้พนักงานขายตั๋วได้ทั้งหมดกี่ใบนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม เห็นว่าข้อที่1นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดข้อที่1คือเขากำหนดมา2สถานการณ์เลยรวมกันนะคะว่าเฮ้ยไอ้วันนี้เมื่อวานนี้กับวันนี้เนี่ยขายรวมกันได้ทั้งหมด 21,852 ใบ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ข้อที่1ค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คืออย่างที่2ก็คือ ถ้าวันนี้เนี่ยขายตั๋วได้ทั้งหมด 9,374 ใบ อันนี้คือสิ่งที่2ที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์นะคะ โจทย์กำหนดสถานการณ์คือรวมตั๋วของวันนี้แล้วก็เมื่อวานนะคะ รวมแล้วได้ 21,852 ใบ โจทย์บอกว่าวันนี้ขายได้ 9,374 ใบ อยากรู้ว่าอีกวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ในลักษณะนี้การหาคำตอบก็คือเราจะต้องเอามันมาลบกันค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์และก็วิธีทำกันต่อเลยค่ะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อสักครู่คุณน้ำบอกแล้วว่าเราจะต้องหาคำตอบโดยวิธีการลบนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเลขมากขึ้นก่อน 21,852 ลบกับ 9,374 เท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยม นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของเราค่ะ ต่อไปเรามาแสดงวิธีทำเลยนะคะ เอาบรรทัดนี้ขึ้นเป็นบรรทัดแรกนะคะ เมื่อวานนี้ กับวันนี้ พนักงานขายตั๋วภาพยนตร์ได้ทั้งหมด 21,852 ใบนะคะ ต่อไปบรรทัดที่2นะคะ ถ้าวันนี้ขายตั๋วภาพยนตร์ได้ตั้งเลขให้ตรงกันนะคะ ข้อนี้หลักของเลขจะไม่เหมือนกันนะคะ 9,374 ใบ ต่อไปบรรทัดที่3 นี่เลย เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนนะคะ เมื่อวานนี้ พนักงานขายตั๋วภาพยนตร์ ได้ กี่ใบนะคะ มาเริ่มลบเลขกันเลย ช่วยคุณน้ำลบด้วยนะคะ เรามาดูเลยนะคะ เราจะลบหลักหน่วยก่อน เอา2ลบ4 2ลบ4ไม่ได้นะคะ การลบเลขเราจะต้องเอาเลขมากลบเลขน้อยเนาะ ไม่ได้ต้องยืม 5 เหลือ 4 จาก 2 ก็กลายเป็น 12 นะคะ 12 ลบออก 4 เหลือ 8 ค่ะเด็กๆ 4ลบ 7 ได้ไหมลูก ลบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเลข 4 น้อยกว่า เราก็ต้องไปยืมเจ้า 8 มา 8 ก็เหลือแค่ 7 จาก 4 ก็กลายเป็น 14 14 เอาออก 7 เหลือ 7 ค่ะ 7 ลบ 3 เหลือ 4 ต่อไปหลักถัดไปค่ะ 1ลบ 9 ได้ไหมคะ 1ลบ 9 ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเรายืมจากหลักหมื่นก็เหลือ 10,000 ตรงนี้ก็กลายเป็น 11 นะคะ 11 เอาออก 9 ก็เหลือ 2 1 ตรงนี้ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วว่าเมื่อวานนี้พนักงานขายตั๋วภาพยนตร์ได้ 12,478 ใบค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว 2 ข้อ เดี๋ยวขอเขียนตอบก่อนนะคะ เมื่อวานนี้พนักงานขายตั๋วภาพยนตร์ได้เขียนเป็นเลขไทยนะคะ 12,478 ใบ เสร็จแล้ว 2 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายที่คุณครูน้ำจะพาทำเลยค่ะ ข้อสุดท้ายที่คุณน้ำจะพาทำนะคะ จะมีลักษณะโจทย์ที่ยาวมากนะคะ มันก็เลยทำให้เราพอเราเห็นโจทย์แป๊บ นักเรียนก็จะไม่อยากอ่านโจทย์ ก็เลยคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่ยาก แต่มันไม่ยากนะคะ เราค่อยๆมาอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ อยู่ในหน้าที่ 60 นะคะ เป็นข้อที่ 5 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้เลยนะคะ จำนวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาในระบบโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2552 ถึง 2559 จากสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ สังกัดกระทรวงสาธารณสุข และสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ รวมกันเนี่ย 2 กระทรวงเนี้ย ทั้งหมด 34,372 คนนะคะ ถ้ามีจำนวนนิสิต นักเรียนนิสิตนักศึกษาในระบบสังกัดกระทรวงสาธารณสุข นะคะ สาธารณสุขเนี่ยมี 19,697 คนนะคะ มีจำนวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬากี่คน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม เพราะฉะนั้นเรามาดูเลย วิเคราะห์โจทย์ จากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ โจทย์ในบรรทัดแรกเนี่ย เขาจะบอกว่านักเรียนเนี่ยในสังกัด 2 สังกัดรวมกันได้ 34,372 คน โดยใน 34,372 คนเนี่ยแบ่งเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตรงนี้ 19,697 คน อยากรู้ว่าในสังกัดการท่องเที่ยวและกีฬามีกี่คน เพราะฉะนั้นโจทย์ในลักษณะนี้วันนี้ก็คือเป็นการลบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเขียนแสดงวิธีทำกันเลย เพราะว่าโจทย์ข้อนี้ยาว คุณน้ำก็จะย่อให้มันสั้นลงนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อนี้ใช้วิธีลบเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีลบเอาเลขมากขึ้นก่อนนะคะ 34,372 ลบด้วย 19,697 เท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ การแสดงวิธีทำให้แสดงวิธีทำตามประโยคสัญลักษณ์ โดยเริ่มที่ 34,372 ก่อนนะคะ เริ่มเลย มันยาวมากเลย แต่คุณน้ำจะขอเขียนย่อนะคะ เขียนเป็นแค่จำนวนนักเรียนพอ คุณน้ำเข้าใจเนาะ จำนวนนักเรียนในสังกัดกจุดนะคะ คุณน้ำใช้ตัวย่อกอไก่จุดเนาะ แทนคำว่ากระทรวงนะคะ สาธารณสุขและกจุด กจุดคือกระทรวงเนาะ ท่องเที่ยว และกีฬา 34,372 คนนะคะ บรรทัดแรก ต่อไปบรรทัดที่2 เขียนตามคุณครูเลยนะ จำนวนนี่นักเรียนในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข จำนวน 19,697 คนนะคะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายเขียนสิ่งที่โจทย์ถามคือ นี่เลย จำนวน นักเรียน ในสังกัด กระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬา นะคะคน ต่อไปทำการลบเลขเลยค่ะ นะคะ เราจะลบเลขหลักหน่วยก่อนเนาะ เอา2ลบ7 2ลบ7ไม่ได้นะลูก เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องยืมเป็น 12 จาก 7 ตัวหน้าก็เหลือแค่ 6 นะคะ เอา 12ลบ7เหลือ 5 เอา6ลบ9นะคะ หลัก10 6ลบ9ไม่ได้เนาะ จะต้องยืมต่อค่ะ จากหลักร้อยเป็น 3 ก็จะเหลือแค่ 2 และ 6 ก็กลายเป็น 16 ค่ะ 16 เอาออก 9 เหลือ 7 ต่อไปหลักร้อย 2ลบ6นะคะ 2ลบ6ไม่ได้ ยืมหลักพันจาก 4,000 ก็เหลือแค่ 3 นะคะ หลักร้อยก็จะกลายเป็น 12 12ลบ6เหลือ 6 ค่ะ ต่อไปนะคะ หลักพัน 3ลบ9 3ลบ9ไม่ได้เช่นเคย เราก็ต้องไปยืมนะคะ ยืมเลขหลักหมื่นจาก 30,000 ก็เหลือแค่ 20,000 ยืมมาจากเลข 3 ก็กลายเป็น 13 13 ลบออก 9 เหลือ 4 นะคะ หลักหมื่น 2ลบ1ก็เหลือ 1 เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนักเรียนนิสิตและนักศึกษานะคะ ในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มีทั้งหมด 14,675 คนค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเขียนตอบกันเลยจำนวน นักเรียน ในสังกัด กระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬา เปลี่ยนจากเลขอาราบิกให้เป็นเลขไทย 675 คน นะคะ เสร็จแล้วเป็นข้อที่ 3 เนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะมีอะไรให้นักเรียนได้ทำนะคะ ภาระงานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 58 ถึงหน้าที่ 60 เช่นเคยนะคะ แต่วันนี้คุณครูน้ำพาทำไปแล้วทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน คือข้อ 1 ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 5 นะคะ จะเหลือให้นักเรียนทำนะคะ 3 ข้อด้วยกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งใจทำและก็ทำให้ถูกวิธีด้วยนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ แล้วในพรุ่งนี้นะคะ เราจะมีการสอบเก็บคะแนนกันนะคะ อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ วันนี้คุณน้ำก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย